คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ ชุดสามตัวโต๊ดนะครับในงวดวันที่สองนะครับพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ กับตัวเลขเด่นแปด หกเก้านะครับผม ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับผมก็ให้เลขเด่นนะครับศูนย์เจ็ดแปดนะครับก็เข้าชุดเฉพาะเฉพาะนะครับชุดสองตัวล่างนะครับสามตัวโต๊ดผมให้ศูนย์เจ็ดแปดนะครับเลขที่ออกเจ็ดแปดเจ็ดนะครับกวิดนะครับแต้มเดียวนะครับ ครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมก็จะเสนอเฉพาะชุดสามตัวโต๊ดนะครับ สำหรับสองตัวนะครับผมจะลงให้ทีหลังนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ครับผมก็มาชมชุดสามตัวโต๊ดที่ผมได้มานะครับก็จะมีหกชุดนะครับก็ชมไปพร้อมๆกันนะครับชอบชุดไหนก็ใส่เลยนะครับ ชุดเด่นนะครับก็จะมีหนึ่งแปดหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งหกนะครับแปดเก้าหกนะครับชุดเด่นนะครับ ชุดรองนะครับก็จะมีห้าหกสี่นะครับ ห้าหกสี่นะครับนี่นะครับ ห้าหกสี่นะครับ อ่าห้าหกสี่แล้วก็หนึ่ง สามหก แล้วก็สองสี่หกนะครับเดี๋ยวแอดมินจัดการนะครับ อาจะกาชุดเด่นให้นะครับ ชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งแปดหนึ่งนะครับกับ กับชุดเก้าหนึ่งหกนะครับนี่นะครับชุดเด่นนะครับ ชุดรองนะครับก็จะเป็น นี่นะครับ สองสี่หกนะครับ หนึ่งสามหกนะครับ อ่ะชุดรองนะครับก็จะลองให้นะครับ สองนะครับชุดเด่นสองนะครับครับผมผมก็จะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับ ชุดเด่นสามตัวโต๊ดนะครับงวดประจำวันที่สองนะครับ พฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเลขเด่นนะครับ หนึ่งแปดหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งหกนะครับแปดเก้าหกนะครับตัวรองนะครับแปดเก้าหกรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ชุดเด่นตัวที่สองนะครับชุดรองตัวที่สองนะครับก็จะเป็นห้า หก สี่นะครับหนึ่ง สาม หกนะครับสอง สี่ หกนะครับ กับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ หวยรัฐบาลไทยนะครับชุดสามตัวโต๊ดนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้มานำเสนอนะครับคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากด subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุขเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับต้อนรับเดือนพฤษภาคมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ